ISUZU EASTERN สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาให้สาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับป้ายแดงคืออะไร ใครที่เป็นผู้ขับขี่มือใหม่นะคะ หรือว่าผู้ที่ใช้รถตามท้องถนนอาจจะยังไม่รู้ว่าป้ายแดงคืออะไร และกฎของการใช้ป้ายแดงคืออะไร วันนี้ค่ะเราจะมาบอกกันว่าป้ายแดงคืออะไรพร้อมกันค่ะ ป้ายแดงนะคะ คือป้ายที่ออกโดยกรมการขนส่งทางบก ออกให้ตัวแทนจำหน่ายรถมีระยะแบบชั่วคราวค่ะ ไว้สำหรับดำเนินการขอจดทะเบียนรถนั่นเองค่ะ โดยมีผลนะคะภายใน 30 วัน นับตั้งแต่วันที่ออกรถใหม่ค่ะ และต้องขับไม่เกิน 3,000 กิโลเมตรนะคะ ที่สำคัญค่ะ ผู้ขับขี่จะต้องพกคู่มือตลอดเวลาค่ะ และถ้าหากครบ 30 วันแล้วนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนจากป้ายแดงเป็นป้ายขาว กรมการขนส่งของเราก็จะมีมาตรการโทษค่ะสำหรับผู้ที่ทำป้ายแดงปลอมนั่นเองค่ะ ถ้าคุณเป็นผู้ทำความผิดนะคะ ก็จะมีโทษทางอาญาค่ะจำคุกตั้งแต่ 6 เดือนถึง 5 ปี และมีโทษปรับตั้งแต่ 10,000 บาทถึง 100,000 บาทเลยทีเดียวค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับสาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับป้ายแดงที่ครีมนำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมติดตามได้ที่เพจ Isuzu Eastern ของเรานะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ